ฉัน ไม่ใช่พ่อ แต่เป็นฉันเอง จึงกันที่มาคนนี้ เป็นคนบอกที่ซ่อนตัวหญิงเป็นสยาเองจ้ะพี่
ไม่ใช่ราชครูเป็นคนบอก แต่กันที่มาเป็นคนบอกอย่างนั้นน่ะเหรอ บอกทำไมล่ะกันที่มา
กับฉัน
อภัยสยาเป็นเมียของเรา กันที่มารู้ไม่ใช่เหรอ
ฉันรู้
ทำแบบนี้ทำไมล่ะกันที่มา
คือว่า
เธอทำแบบนี้ทำไม
ค่อยๆพูดค่อยๆจา พระจะนอน
พี่อนุชา ถ้ากันที่มาไม่ทำแบบนี้ พี่ราชันก็จะฆ่าพ่อ ที่ฉันทำไป ก็เพราะช่วยเหลือชีวิตพ่อ ฉันคงทนเห็นพ่อตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้
ไม่จริง หยุดตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จกันที่มา เธอประสงค์อะไร เธออยากให้ครอบครัวของแตกแยกอย่างนั้นเลยเหรอ
พี่อนุชา พี่เข้าใจกันที่มาผิดแล้ว ฉันพูดความจริง ฉันขอโทษนะพี่นะ กันที่มาไม่ได้ตั้งใจ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ พี่ราชันก็จะฆ่าพ่อพี่เข้าใจฉันนะ
เธอไม่ใช่ผู้สูญเสีย เธอจะไปรู้อะไรได้ ถ้าอนุชา รักอภัยสยา รักอภัยสยาคนเดียว เธอได้ยิน เธอได้ยินไหมเล่า
ฉันรู้เจ้าพี่ พี่อนุชา พี่รู้ไหม ว่าการที่ฉันได้เห็นคนที่ฉันรักอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่เคยได้ครอบครองหัวใจของเขามันเจ็บปวดแค่ไหน แต่เพราะฉันรู้ ว่ายังไงพี่ก็ไม่มีทางรักกันกับที่มาคนนี้ แต่ฉันขอร้อง พี่อย่าโกรธพ่อ เข้าใจฉันเถอะนะพี่อนุชา
ฉันไม่เหลืออะไร
ฉันคงทนเห็นพ่อตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษ
ไม่ต้องพูด ใช่สิ ศิษย์ในสำนักดาบของราชครูพ่อเธอ มีไอ้อนุชาติคนนี้คนเดียว ที่รูปหล่อที่สุด
กูขยงไอ้ตัวนี้ซะแล้ว
ที่ perfect ที่สุด ใครก็อยากจะได้มันเท่านั้นเลย กูเข้าข้างตัวเองมากเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย
เนี่ยมึงไปนั่งได้ยังไอ้สามคนในชิบหายจะกระทืบ จะนั่งดูไส้ลิเกกูแล้ว
เธอพยายามเล้าหรือ พยายามเซ้าซี้ บอกรักฉันทุกวี่ทุกวันทำไมฉันก็ไม่รู้ แต่จะบอกให้รู้นะกันที่มา แม้แต่สักนิดเดียว ฉันก็ไม่เคยมองเธออยู่ในสายตาเลย เธอพยายามแต่งตัวให้สวย แต่งหน้า ทำผม ใส่บิ๊กอา ทาปากให้แดง เพราะหวังไง หวังว่าฉันจะรักเธอใช่ไหมกันที่มา
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น พี่เข้าใจฉันทำไมเถอะพี่อนุชา ฉันบอกพี่ไปแล้ว ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
เอาสิ ในเมื่อเธอเสนอ ฉันก็จะสนอง ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรต่อไปแล้วนี่ มาสิ ต้องการฉันเป็นผัวนักไม่ใช่หรอกที่มา
ฉันบอกพี่ไปแล้วไง
คุยมึงจะเป่าทำที่อะไร
ว่าฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้น
กูจะฟังกับ
ชีวิตกำลังโดดเดี่ยวเดียวดาย เธอต้องการฉันมาก ถอดเสื้อมาดิ
พี่จะบ้าแล้วไงฮะ
ถอดกระโปรงมาต้องการไม่ใช่เหรอ ต้องการมากไม่ใช่เหรอ จะได้จัดให้หนำใจ วันนี้ ฉันจะเสนอ เป็นสามีของเธอให้ได้
พี่อนุชา
ไอ้นี่หน้าเกินไปแล้ว ตะเบิ้มไปไหนเนี่ยเขาจะปั้มลูกแกแล้วเนี่ยตะเบิ้ม
นางเอกชื่อดังกำลังติดดาว นางเอกดวงเก้าปากเก่ง อย่าได้หา ว่าเราข่มเหง กิเลสร้อนเร่งคอยรุน
ฉันขอโทษ
ถ้าแฟนขับจะเคลียร์ ยอมเสียแฟนคลับ
พี่เชื่อฉันเถอะ
ไม่อายหรอกครับ ถ้าเป็นข่าว แม่ดวงเอ๋ย ดวงเก้า วันนี้ต้องเช่า เพราะเราชุน ต้องการเหลือเกิน แม่ดวงเก้า อย่าหา ว่าเรา ทารุณ
ฉันบอกพี่แล้วไง ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ พี่เข้าใจฉัน
เธอต้องการไม่ใช่เหรอ
มึงปั้มยายเต่านี่ก็จะดีกว่าอีก
ฟังน้องสักนิด หยุดคิดสักหน่อย อย่าว่า ปากไปเลยพี่ ทำดีพี่ด่า เห็นว่าไม่ดี ยอมเสื่อมศักดิ์ศรีสิ่งตน ความรัก เป็นพิษ น้องคิดไม่พัก ยอมรับ ว่ารัก พี่แล้ว
เธอยังรักฉันอยู่ใช่ไหม
แต่เหตุไฉน พี่ทำไม ถูกแนว น้องมองเห็นแววเรื่องวน พระเอกไม่มีไส้
ทำไม
ใช้สิทธิ์แม่
ต้องการไม่ใช่เหรอ
ทำนั่งสักนิดเราหัวหน้า
ต้องการไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี่เขาหื่นมาจากไหนเนี่ย
เราเจ็บ
รอมานานแล้วเล่นเรื่องนี้
พี่ไม่กล้า กับดวงดาวเดี๋ยวจะเป็นข่าวเครื่องคน
ก็แล้วแต่ไง ฮะ
เห็นหน้า
ทำไม
สีใส
ทำไม
แต่ใจไม่ซื่อ
ทำไม
ปล่อยนะ ขอช่วยด้วย
ตะปั้ม ไอ้หอยเขาจะปั้มลูกแกเนี่ย
มึงอย่าเรียก
ตะปั้ม ไอ้แจ็คมันจะปั้มลูกแก แต่ที่ไหน ยังนั่งหัวเราะอยู่อีก ต้องใส่เจ้าเมา
ต้องการไม่ใช่เหรอ
เห็นหน้าใสๆ เราคิดไง มาเหรอ
ชีวิตไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
นี่หรือคนชื่อ นำชัย
ทำไม
ชอบลวนลามทำมาแล้วกี่ราย ผู้หญิง มากมายหัวมุน อย่าคิดไม่อยากจำเจียดให้ดวงดาวเสื่อมเกียรติ แต่มอง
เกี่ยวกับเธอคนเดียว มาขอแบบนี้ฉันเลยดิ มา เดี๋ยวช่วยเธอ
โอ้โหไอ้นี่มากไปแล้วเพื่อน
มานี่
โอ้โห อย่าทำกับหัวมอนกับเด็กเรา เดี๋ยว ขอเวลานะ หมดกันเลย
แม่จ๋าช่วยผมด้วย
เอานำชัยยังไม่ทันบวชเลยโกนหัวไปครึ่งนึงแล้ว
แม่จ๋า ดูดวงเก้าก็ทำกับผมสิแม่
หมดกันเลย ไอ้ห่า
ช่วยด้วย
ปีนี้500,000แล้วปีหน้าเขาใส่ล้านแน่มึงหัวนะ เอานี่สะบัดบอล โอ้ยตัวก้าวไม่น่าเปิดเผยความจริงเลย
ช่วยด้วย พี่หมีช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้โอ้
สู้ไม่ได้เลย
หมดกันเลย โอ้ บอกแล้วอย่ากินผงชูรสมากก็แต่โอ้มีอยู่แค่นั้นน่ะ
โอ้โห
เห็นไหมทำอะไรไม่ถูกเลย หัวมอนหลุด
แม่จ๋า ดูก็ทำกับผมขนาดนี้ได้ยังไง
โอ้มีแค่นี้ยังขยันตัดอยู่ได้
ไม่ไว้หน้ากันเลยนะ
เนี่ย ขอโทษนะ เดี๋ยวบวชวันที่1-2 กรกฎาคมใช่ไหมดีเลยไม่ต้องโกนเยอะ
ใครก็ไม่รู้เคยถาม
ทำไม
ถ้าพี่แจ็คบวชเนี่ยผมจะขึ้นอีกไหม โอ้โหแล้วเกินกล้าถามเราคนนี้นะ
แจ็ คโกนแล้วมึงอย่าเพิ่งทิ้งนะเดี๋ยวกูพอศึกเดี๋ยวเอากาวหยอดให้
กล้าแล้วครับ
โอ้โห โอ้ไอ้นี่เล้าหรือ อย่าให้จับผมได้นะเขาดึงหมดเป็นกระจุกแน่นะ เอาเลยโอ้โห ทำปากหวานทำปากหวานด้วยรูปปากนี่ ไม่ไปไม่ไป โอ้โห แหมทีเงี้ยปิวเชียวโอ้ ราชครูไปไหนราชครู